ฮัลโหล สวัสดีครับผม มาเจอกับผมอีกแล้ว KARN K Channel ครับผม วันนี้เราอยู่กันกับ ยูฟ่า หกห้าหก ครับผม มา มาเจอกันอีกแล้วครับผมกับสล็อตครับผม สล็อตxo วันนี้มาเจอกันกับแปะแมว กับทุน สามพัน บาทของเรา มารอดูกันหน่อยครับผม รอดูกันหน่อย วันนี้จะปังหรือเปล่า ปังหรือเปล่า เออ บวกหรือเปล่า <laughs> ทุนหนักๆหน่อยครับผม วันนี้ทุนหนักๆหน่อย เจอกันหน่อยครับผม มา bet ห้าสิบบาทเบาๆครับผม ยาวๆครับผม วันนี้ดูกันยาวๆครับผม มา ยังไงดีครับผม <laughs> หมุนเหมือนเดิมครับผม step ผม <laughs> step ผมนะครับ ของคนอื่นเป็นยังไงไม่รู้ครับผม step ผมต้องใจเย็นๆครับผม เล่นสล็อตต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับผม เออ ไปดูกันครับผมพี่น้องมา สวยครับผม ยี่สิบสี่บาทครับผม หมุนทีละห้าสิบได้ยี่สิบสี่บาท <laughs> คุ้มครับผม <laughs> ไปเกลือไปอีกหนึ่งไม้ มาแล้วครับ อีกยี่สิบสี่บาทครับผม ได้อยู่ครับผม ได้อยู่เรื่อยๆ สวยครับผม สองร้อยห้าสิบสองบาท ดอกนี้ แจมแจมครับผม แจมแจม มา เราจะเจอแมวกันหรือเปล่าวันนี้ <laughs> ตามล่าหาแมวกันอีกเช่นเคยครับผม ไป ออโต้ยาวๆพี่น้อง สวยครับผม ยี่สิบสี่บาทอีกแล้ว <laughs> โอ้ช่วงนี้อากาศร้อนเหลือเกินครับผม โรคระบาดก็เยอะ <laughs> ไปไหนก็ลำบากครับผม ไปไหนก็ระวังตัวกันด้วยนะครับผม นิดหน่อยนิดหน่อย อืม ดูแลตัวเองไว้เยอะๆครับผม สวยครับผม สามสิบหกบาทเมื่อกี้นี้ <laughs> ได้อยู่ครับผม ได้อยู่ แหม เมื่อกี้นี้ไก่น่าจะเข้านะครับผม <laughs> แต่ไม่เข้าครับผม ไม่เป็นไรครับผม สล็อตต้องใจเย็นๆครับผม เบียดห้าสิบของเรา ไปเรื่อยๆครับผม ใจเย็นๆ ใจเย็นตึ๊บพี่น้อง <laughs> step ผมไม่ค่อยรีบครับผม ถ้ารีบเหมือนจะหมดไวครับผม <laughs> ที่เล่นๆมาก็พอรีบปุ๊บมาไหมเดี๋ยวก่อน ไม่มาครับผม มาต่อครับผมมาไหม มาไหม สองทีติดไม่มาครับผม โหไม่เป็นไรครับผม ได้อยู่ร้อยสิบหกบาทครับผม นึกว่าจะมาครับผม แหม เสียดายครับผม มา นั่นแหละครับผม step ผม ผมเล่นเรื่อยๆครับผม สล็อต ผมไม่ค่อยรีบครับผม อืมแล้วก็เทอร์โบเนี่ยผมไม่ค่อยกดนะครับผม ผมไม่ค่อยกดเลย ผมเคยเหมือน เหมือนจะเคยเจอครับผม สล็อต มันบางทีมัน bug ครับผมพี่น้อง แมวมาไหม ไม่มาครับผม มาพูดต่อครับผม ถึงไหนแล้วเมื่อกี้นี้ <laughs> เออ ถึงเรื่องเทอร์โบครับผม ผมกดเทอร์โบ เหมือนตอนนั้นผมไปเจอครับผมมีเล่นอยู่มัน เจอโบนัสโบนัสแต่ว่ามันไม่ยอมเข้าให้ครับผมเป็นกดเทอร์โบนะผมก็งงว่าเทอร์โบบางทีมัน ไม่ให้เราแตกหรือเปล่ามัน bug หรืออะไรยังไงไม่เข้าใจนะครับผม อันนี้ก็เป็น สำหรับผมนะสำหรับใครผมไม่รู้นะครับผมลอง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 เอาไปทำดูครับผม หรือว่าใครมีความคิดเห็นต่างจากผมคอมเมนต์บอกได้นะครับผม เผื่อเป็นความรู้ให้ผมครับผมมา ดูกันเรื่อยๆครับผม อืม หายไปแล้วเกือบ หนึ่งพัน แล้วพี่น้องอืมสวยครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทไม้นี้อืมเจอเบียดหนักๆกันหน่อยเจ็ดสิบห้าเพิ่มเบียดหน่อยแมวมาแล้วพี่น้อง มาแล้ว โหเพิ่มเบียดปั๊บมาเลยพี่น้องแปะแมวดอกนี้ครับผมแมวสามตัว ร้อมรอมครับผมร้อมรอม ถือว่าหมดน้อยครับผมหมดไปแปดร้อยกับแมวครับผมเออปกตินี่เกือบหมดดากครับผมทุกคลิปของผมนะครับผม <laughs> ไม่เชื่อไปย้อนย้อนดูได้นะครับผมสวยครับผมสองร้อยสี่สิบสามบาทครับผม ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ มาหัวสิงโต ไก่บินพี่น้องไม้นี้สองร้อยเจ็ดสิบบาท ไอ้สองพันเจ็ดสิบบาท <laughs> พูดผิดครับผมขออภัยพอดีตื่นเต้นไปนิดนึงครับผมเจอไก่ สวยครับผมหกร้อยสิบแปดบาท มารอดูกันพี่น้อง free spin รอบนี้เราจบกันที่เท่าไหร่ มาได้อยู่อีกสี่ร้อยเก้าสิบแปดบาทครับผมมาสวยๆเลยครับผมสวยๆเลยอย่างนี้ เอ้ยได้อยู่ สวยครับผมสี่สิบแปดบาท <laughs> free spin ทำไมถึงมีอย่างนี้นะเนี่ย ครับผมเล่นแปะแมวเนี่ยต้องใจเย็นๆนะครับผมมัน มันแตกช้านะครับผมแต่ว่ามันแตกทีนึงมันแตกเยอะมากเลยนะครับผมกับแปะแมวเนี่ย อืม บางทีเหมือนกับพวกคิวพัตตาครับผมแตกแตกมากจริงครับผมพวกนี้ เออมา สวยครับผม สี่พัน แล้วครับผมพี่น้อง อีกหกร้อยสิบแปดบาท มาล้อมๆเลยครับผมพี่น้อง หวานเจี๊ยบ <laughs> สเต็ปช่อง สี่ห้าหกเขาครับผม <laughs> ยืมเขามาพูดครับผมสวยครับผมแปดร้อยสี่สิบเก้าบาทอือแหมช็อตใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับผมหนักๆทั้งนั้น สวยครับผมสองร้อยสี่สิบหกบาท มาดูกันจบที่เท่าไหร่พี่น้องสวยครับผม ห้าพันแปดร้อยแปดบาทนะอืม วะวะเลยครับผมพี่น้องแบบนี้เอ้ยพอเลยครับผม <laughs> เราก็ได้กำไรกันมาประมาณ ห้าพัน นะครับผม ห้าพันสิบสาม บาทพอเลยครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม KARN K Channel สำหรับใครอยากให้ผมลองเล่นเกมอะไรคอมเมนต์บอกได้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่นให้ดูนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย